ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 14 มิถุนายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าจะกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเที่ยงวันนี้ ช้างศึกออกเดินทางสู่ไต้หวันเพื่อจะลุยอุ่นแข้งช่วงฟีฟ่าเดย์นะโดยทัพช้างศึกชุดใหญ่บินลัดฟ้าออกเดินทางไปที่ไต้หวันเพื่อเตรียมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์กับทางไต้หวันและก็ฮ่องกงในขณะนี้ โดยงานนี้เมื่อเวลา 10 นาฬิกานะฮะฟุตบอลชายทีมชาติไทยออกเดินทางสู่ประเทศไต้หวันเตรียมเดินทำการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องตามช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ 2 นัด โดยการเดินทางในครั้งนี้มาโน่ โปรกิ้งหัวหน้าโค้ชผู้ฝึกสอนช้างศึกได้เปิดเผยนะว่าผู้เล่นชุดนี้ผสมผสานกันระหว่างดาวรุ่งและก็ผู้เล่นที่มีประสบการณ์แน่นอนว่าหลายคนเพิ่งจะกลับมาจากการพักผ่อนฉะนั้นแล้วต้องมาเรียกความฟิตแต่การได้2ผู้เล่นจากเจลีกและก็นิโคลัส มิเกลสันที่มีความฟิตจากแมตช์การแข่งขันอยู่แล้วก็สามารถช่วยผสมผสานความพร้อมของทีมได้เป็นอย่างดีส่วนนักเตะหน้าใหม่อายุน้อยก็มีติดทีมอยู่ตลอดนะฮะเราต้องการเอาผู้เล่นเหล่านี้มาเสริมทัพเอามาเรียนรู้จากผู้เล่นที่มีประสบการณ์และเกมอุ่นเครื่อง2นัดนี้จะได้ลงเล่นในครั้งนี้ด้วย ซึ่งเป้าหมาย2เกมเราต้องการจะลงเล่นให้ดีและก็ผลการแข่งขันที่ดีในครั้งนี้ทุกครั้งที่ชนาธิปกลับมาเราได้มีความมั่นใจให้กับเขาผมบอกเสมอว่าแม้จะไม่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอแต่เขาก็เป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมชาติไทยและทุกคนก็พร้อมสนับสนุนเขาอยู่เสมอการเจอกับทางไต้หวันไม่ประมาทอย่างแน่นอนเกมที่แล้วที่เราจะเจอผลงานของเรานั้นไม่ค่อยดีฉะนั้นการแก้มือและเอาชนะให้จงได้ในครั้งนี้ส่วนนั้นอนันต์ยอดสังวานได้กล่าวเพิ่มเติมนะว่าผู้พี่ๆชวนคุยและก็สอนอยู่ตลอดตอนนี้กำลังจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีร่วมกันชุดใหญ่มีความเขี้ยวกว่าชุดอายุ 23 ปีเพราะทุกคนนั้นมีประสบการณ์เยอะอยากจะใช้ช่วงเวลานี้เสริมสร้างประสบการณ์ให้กับตนเองเกมอุ่นเครื่องอยากจะเก็บชัยชนะให้จงได้เพราะนี่เป็นการติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกของผมสำหรับทางโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลชายทีมชาติไทยในฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมิถุนายนไว้ในต่อไปนี้ไต้หวันพบกับทางทีมชาติไทยวันที่ 16 มิถุนายนเวลา 18 นาฬิกาณ สนาม ทีมชาติเกาสงและก็ฮ่องกงพบทางทีมชาติไทยวันที่ 19 มิถุนายนเวลา 19 นาฬิกาณสนามฮ่องกงสเตเดียมในขณะนี้ทั้งสองนัดถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีและก็ AIS ผลิตครับผมฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์พวกเขากันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันครับ ไต้หวันรอ 5 ปีเล่นในบ้านมีอีกหนึ่งสถิติที่ปลดนะ โดยงานนี้ทีมชาติไต้หวันที่ปัจจุบันรั้งอันดับที่ 156 ของโลกมีคิวลงทำศึกอุ่นเครื่องกับทางทีมชาติไทยอันดับที่ 114 ของโลกจากการประกาศผลแรงกิ้งฟีฟ่าล่าสุดมีคิวลงสนามในทำการแข่งขันเกมอุ่นเครื่องช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนวันศุกร์ที่ 16 มิถุนายนที่สนามกีฬาแห่งชาติเกาสงเวลา 18 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยโดยทีมชาติไต้หวันชุดนี้ภายใต้การคุมทัพของแกรี่ไวท์กุนซือในวัย 48 ปีได้เดินหน้าเตรียมทีมอย่างเข้มข้นในครั้งนี้ โดยประเด็นที่น่าสนใจของทีมชาติไต้หวันในการลงเล่นเกมอุ่นเครื่องนัดนี้นั้นเป็นการลงเล่นในบ้านสำหรับทีมชาติในรอบ 5 ปีหลังจากปัญหาเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่วนอีกประเด็นที่น่าสนใจก็คือไต้หวันยังไม่สามารถจะเก็บชัยชนะเกมในบ้าน 5 เกมต่อเนื่องเกมที่ชนะล่าสุดต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2018 นัดดังกล่าวเอาชนะสิงคโปร์ไป 1-0 ในการแข่งขันเอเชียนคัพ 2019 รอบคัดเลือกรอบ 3 โดยสถิติไต้หวันเล่นในบ้าน 5 เกมหลังสุดนะฮะ 15 ตุลาคมไต้หวันแพ้ออสเตรเลียไป 1-7 10 กันยายนปี 2019 ไต้หวันแพ้เนปาลไป 0-2 วันที่ 5 กันยายนปี 2019 ไต้หวันแพ้จอร์แดนไป 0-2 วันที่ 6 มิถุนายนปี 2019 ไต้หวันเสมอเนปาลไป 1-1 และวันที่ 14 มีนาคมปี 2019 ไต้หวันแพ้หมู่เกาะโซโลมอนอุ่นเครื่องไป 0-1 ในครั้งนี้ ส่วนสถิติไต้หวันพบกับทางไทยตั้งแต่ปี 2000 นั้นก็จะมีวันที่ 6 เมษายนปี 2000 ไทยชนะไต้หวัน 1-0 12 พฤศจิกายนปี 2015 ไทยชนะไต้หวัน 4-2 16 มิถุนายนปี 2015 ไต้หวันแพ้ไทยไป 0-2 และวันที่ 14 ธันวาคมปี 2022 ไทยแพ้ไต้หวันไป 0-1 นัดอุ่นเครื่องในครั้งนี้แต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ นักเตะไทยเจลีกคนต่อไปที่ชังโพสต์หาคนไทยรู้เรื่องฟุตบอลสื่อสารภาษาญี่ปุ่นได้โดยที่ชังที่วพลสังกพันธ์อดีตล่ามส่วนตัวของชนาธิปสงกรสินปัจจุบันเป็นล่ามส่วนตัวของสุภโชคสารชาติบนถิ่นซัปโปโรโพสต์ประกาศหากำลังเสริมหาคนไทยที่มีความรู้เรื่องของฟุตบอลและสามารถสื่อสารภาษาญี่ปุ่นได้งานนี้ที่ชังกำลังเตรียมจะเป็นล่ามคนใหม่ในครั้งนี้สำหรับนักเตะไทยที่กำลังจะไปคุยเจลีกคนต่อไปหรือไม่ในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ที่ชังบอกว่าพร้อมรับงานต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปได้เลยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ บีจีปทุมปล่อยคลิปเซอร์ไพรส์เปิดตัวนักเตะหน้าใหม่ในเร็ววันนี้ เอาเรื่องงานนี้เมื่อทางสโมสร BG ปทุมทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกเซอร์ไพรส์ปล่อยคลิปเปิดตัวนักเตะเข้าสู่ทีมรายล่าสุดพร้อมใส่แคปชั่น Here comes new challenge ถึงเวลาทำความรู้จักกับความท้าทายใหม่ที่เขาและคุณรอคอยนะ โดยสโมสร BG ปทุมประกาศเปิดตัวอีกอร์เซเกเยฟดาวยิงทีมชาติอุซเบกิสถานเข้ามาเสริมทัพฐานะนักเตะโควต้าเอเชียอย่างเป็นทางการ เตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาล 2023 และก็ศึก AFC Champions League 2023 รอบเพลย์ออฟที่จะเริ่มขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้สำหรับทางอีกอร์เซยาเยฟเนี่ยดาวยิงวัย 30 ปี เริ่มต้นเส้นทางอาชีพในการค้าแข้งกับทางสโมสรสปักตากอร์ ทีมยักษ์ใหญ่ในลีกอุซเบกิสถานและเคยคว้าดาวซัลโวสูงสุดของฤดูกาล 2014 ถึง 2015 รวมถึงยังพาต้นสังกัดคว้าแชมป์ลีกอุซเบกิสถานได้ถึง 4 สมัย นอกจากนี้ยังเคยออกไปค้าแข่งกับทางทีมชั้นนำของยุโรปครั้งแรกในปี 2021 อย่างอักโตเบทีมดังในลีกคาซัคสถานและก็ย้ายมาโชโบลชอสตาเนียอีกหนึ่งทีมดังในลีกคาซัคสถานเป็นสโมสรล่าสุดในครั้งนี้โดยเพิ่งลงเล่นให้กับทางต้นสังกัดในช่วงเล็กแรกของฤดูกาล 2023 ไปทั้งสิ้น 12 นัด ทำได้ 4 ประตู โดยนอกจากนี้อิกอร์เซเกเยฟยังมีสถิติในการติดทีมชาติอุซเบกิสถานชุดใหญ่ด้วยการลงเล่นไปทั้งหมด 67 นัด ยิงได้ 19 ประตู และเคยเดินทางมาแข่งขันที่ประเทศไทยในฟุตบอลคิงส์คัพ 2 ปี 2015 ที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเซเกเยฟทำได้ 1 ประตู ในเกมที่ทีมชาติอุซเบกิสถานชุดปรีโอลิมปิกเอาชนะทีมชาติไทยชุดใหญ่ 5-2 ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะ ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอบมากันครับ กลายเป็นข่าวใหญ่ที่เวียดนามถึงเวลาเช็คบิลเอาคืนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย โดยงานนี้ข่าวใหญ่สะเทือนเวียดนามในวันนี้หลังมีการประกาศศึกการแข่งขัน SEA V League 2023 ซึ่งจะมีการจัดการแข่งขันที่จังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทย โดยการรายงานนี้มีโบนัสค่อนข้างจะสูง ทันทีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันประกอบไปด้วยทีมชาติไทย เวียดนาม อินโดนีเซีย และก็ฟิลิปปินส์ ศึกนี้สร้างความฮือฮาให้กับทางวงการวอลเลย์บอลเวียดนามเป็นอย่างมาก พวกเขาต้องการที่จะล้มวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยให้ได้ในศึกนี้ หลังจากต้องพลาดเหรียญทองซีเกมด้วยน้ำมือของไทยมาแล้วที่ประเทศกัมพูชา แฟนๆเวียดนามต่างก็แสดงความคิดเห็นถึงทัวร์นาเมนต์นี้ที่ประเทศไทยนะว่าเวียดนามจะเป็นแชมป์อย่างแน่นอน พวกเขามองว่าโอกาสที่จะเอาชนะทีมชาติไทยมาอยู่ที่นี่แล้ว โดยแฟนๆส่วนใหญ่ตั้งเป้าที่จะเอาชนะทีมชาติไทยให้จงได้ แต่มีบางส่วนที่ยังเกรงใจ และก็คิดว่าโอกาสที่เวียดนามจะชนะไทยนั้นคงเป็นไปได้ยากในครั้งนี้ ซึ่งรายการนี้ชิงเงินรางวัลสูงถึง 1.7 ล้านบาทเลยทีเดียว โดยรายการนี้คาดการณ์กันว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการขยายไปแข่งขันในต่างประเทศเพิ่มเติมด้วย โดยตอนนี้เป็นการรวมทีมจากอาเซียนก่อน ซึ่งจะทำการแข่งขันในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ไทยเจอเวียดนามงานนี้สนุกอย่างแน่นอนนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 14 มิถุนายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ